ดูเหงื่อดิทุกคนโอ้ยไม่ไหวแล้ว
อยู่ในบ้านกันจริงปะเนี่ย
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง
Net Not Net ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แล้ววันนี้นะคะเรานะคะก็อยู่กับน้องๆนะคะ ทั้งสองคนนะคะ นี่ก็คือ
รีบครับ
นี่ก็คือ
แล้วก็รันค่ะ
วันนี้นะคะเรานะคะก็ได้มีโอกาสคิดไอเดียขึ้นมาได้ว่าเราจะเล่นอะไรกัน
เล่นซ่อนแอบในบ้านค่ะ
ใช่ค่ะ โดยมันจะเป็นยังไงและคนแพ้จะโดนบทลงโทษอะไรนะคะ ก็ตามมาดูกันเลย แบ่งคนหานะคะหนึ่งคนหาสองคนแอบนะคะ โดยเราจะโอนออกกันนะคะ มา โอน้อยออก เร็ว เร็วได้เป็นคนหาค่ะทุกคน คนที่เริ่มหาก็จะมาหลับตาข้างนอกบ้านค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะพาน้องรันไปแอบกันนะคะ เออ เข้าเข้าไปเข้าไป
จริง
เดี๋ยวพี่วิดปิดให้ แล้วฉันล่ะจะไปแอบที่ไหนดี ก็แอบตู้ข้างๆมันกันเลยค่ะ
ไปหาบ้านหลังแรกก่อนดีกว่านะครับ ที่เหมือนว่าหลังแรก จะไม่มีนะครับไปหลังที่สองดีกว่า ต้องขึ้นไปดูข้างบน อยู่ในบ้านกันจริงปะเนี่ย นี่ไม่มีเหมือนกันหลังบ้าน
Two thousand years later.
ที่ไหนอะ เอ๊ะทำไมเสื้อผ้าปิ้นๆวะ
โอ๊ยโอ๊ย
เจอกัน เจอกันในกล้องนี่ เดี๋ยวพี่หลันละ ห้องนี้ก็ปิดไม่ใช่ เจอกันหลัง เจอกันหลัง
ต่อไปนะคะ คนที่หาก็คือหลันนั่นเอง นี่นะคะก็คือคนแท้ของเรานะคะ ก็จะต้องมาหลับตาตรงนี้ค่ะ เราก็จะแอบถอดรองเท้าไว้บ้านหลังนี้ค่ะ เราจะไปแอบชั้นสองกันดีกว่าค่ะ ตายแล้วรัน รันหาเราแล้วค่ะ
มา
ตรงนี้คือที่จะเราที่เราจะแอบข้างในกัน ส่วนริวแอบตรงโน้น
จะแอบได้เหรอ
ไม่รู้อ่ะ นี่คือที่ซอกที่เราจะแอบตรงนี้กัน
ไม่น่ามี หาอันอื่นก็ได้
Two thousand years.
เดินทางไปอีกบ้านกันดีกว่านะจ๊ะ ถ้าสมมติว่าบ้านนั้นไม่เจอแปลว่าอยู่บ้านนี้นะก็ต้องห้องนั้น
Two thousand years.
เขาจะอยู่ไหนกันวะ เขาต้องเขาต้องอยู่ในนี้แน่ๆ อยู่บ้านหนู ชัวร์ ฉันเจอริวคนแรกค่ะ หรือว่าเราจะรอเขาแบบหมดความอดทนแล้วให้เขาออกมาเอง เฮ้ยพี่ว่าต้องไอ้ตรงนิ้วมือตรงนั้นแน่ๆนะมันใช่แน่ๆเลย เอาไปไป ฉันว่ามันต้องใช่
Two thousand years.
โอ๊ยดูเหงื่อดิ โอ๊ยดูเหงื่อดิเหงื่อดิทุกคนโอ๊ยไม่ไหวแล้ว มาต่อไปก็คือรันนะคะ รันก็คืออีกครั้งหนึ่ง ประกาศกฎใหม่ค่ะ ครั้งนี้ให้รันนะคะ นับหลับตานะคะ อยู่ภายในบ้านค่ะ และ เราจะทักหรือโทรไปหารันนะคะ ว่าพร้อมแล้วนะคะ แล้วรันก็เริ่มหาหรือว่าถ้าเราไม่ทักไปรันจับเวลาหนึ่งนาที แล้วก็ตามหาค่ะ
โอเค
โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
ก้มก้มก้ม ตอนนี้เราก็แกล้งให้รันนะคะหลับตาอยู่ในบ้านค่ะ แล้วเราก็จะออกมานอกบ้านนะคะ ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์เยอะๆเลยนะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย
ฉันว่าตรงนั้นมันต้องมีเงื่อนงำมันต้องมี
รัน รันทำอะไรอ่ะเขาเลิกเล่นกันไปตั้งนานแล้ว
อ้าว
อ้าว